อยดูแล ศิษย์เต็ม
ที่หนึ่งนะครับทางเราขอบคุณของคณะครูทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราชาววิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ครับ
ในสิ่งนี้แล้วเราจะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับจุดธูปเทียนบูชา
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ รู้สึกยินดีพิธีมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพผู้สำเร็จการศึกษา กระผมขอรายงานการจัดการศึกษา ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ ดังต่อไปนี้ เพื่อฝึกให้นักเรียนนักศึกษา เป็นผู้มีความรู้ผู้คุณธรรม องค์การวิชาชีพ
นาชัย ถาปณีคำพลักษ์ ณประมลญาณธรรม ณนรีนาเอี่ยม พิชมพูนุชแสงเมือง ธิดารัตน์แซ่หลี ธีรการแก้วสาขาวิชาสังคมศาสตร์ สาขางานเด็กปฐมวัย
สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ สาขางานเสื้อผ้าแฟชั่น โอมา
พิชยาบุญมาปัก ภัทรวดีทุโพธรมุกเงิน สุภการเรียนธรรม สิริรัตน์จิตตาดู สิริของจร ธนากรสุปินะ พิพัฒน์สุริยาราชมี กิติมาวิทยารัตน์กิติมา
รายนามผู้สำเร็จการประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทวิชา รายนามผู้สำเร็จการศึกษา ระดับประกาศนียบัตร
ธนิสุภา โสรี พิจิตรา วาวงศ์ รัฐมาศจากอ ขจรศักดิ์ สร้อยทอง ธนวัฒน์
วรดานันตา ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่า
ให้กับตนเอง ผู้ปกครอง และครู กว่าจะมาถึงวันนี้
คนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้ มีทักษะ และมีความสามารถในการประยุกต์ใช้ และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เป็นกำลังคนที่มีศักยภาพ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป
ครับและก็ในส่วนของการบันทึกภาพนะครับในช็อตต่อไปของพวกเราชาววิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่